สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเด้อพี่น้องฮั่งเส็งเด้อค่ะพี่น้องคะใจคิดข่าวออกแล้วใจเขียนผิดนะคะทุกคน เสียดายกระดาษนะคะหุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะวันที่ 26 สิงหาคม 2567 นะคะทุกคน วันจันทร์นะคะทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้ก็คือ การเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่านแต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบนะคะก็ให้ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะแต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะทุกคนจะพาทุกคนไปดูวันที่23ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุด วันที่23นะคะจะให้เด่นรอบเช้า2และ1เด่นรอบบ่าย9และ8รอบเช้ามา9 3 8 6 2เด่นมา2ค่ะทุกคนเข้าคู่2 6 6 2คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคน พี่น้องมักคู่ใดก็อย่าลืมไปกลับน้ำเด้อค่ะพี่น้องเขาคู่ตกกลับ นะคะทุกคนค่ะ รอบบ่ายจะให้9และ8มา2 1 0 9 0มา9 0 0 9นะคะทุกท่าน เรามาดูเลขเด่นประจำวันเข้าหรือหลุดรอบเช้ามา6รอบบ่ายมา1นะคะทุกคน เอาไปลุ้นต่อวันที่26ค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องมัก ก็สามารถตามได้ถ้าพี่น้องบ่มักก็ผ่านได้เด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่ความมักความชอบเด้อค่ะพี่น้องแล้ว คนเราก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะคะทุกท่าน สำหรับวันที่26นะคะจากที่ใจคำนวณแนวทางได้ใจได้อยู่ที่8และ7เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ82 81 89 83 86 87 7ค่ะ72 71 77 79 73 76เด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านเด่นรอบบ่ายอยู่ที่2และ1มาดูความน่าจะเป็นค่ะ28 27 22 20 29 21ค่ะ1นะคะ18 17 10 19 13 15นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ มาดูค่ะคู่ความน่าจะเป็นคู่ตัวเด่นค่ะ8 7 2 1 8 2 8 1 8 7 7ค่ะ7 2 7 1 2กับ1รอบบ่าย28 27 21 1ค่ะ18 17นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะ ทีนี้ใจจะให้เลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลข2และเลข7เลขเบิ้ลประจำวันคือ22กับ77 2กับ7นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกท่าน ถ้าท่านไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ก็สามารถจับใหม่ได้เลยแล้วแต่ความชอบนะคะทีนี้เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเด่นรอบเช้าอยู่ที่8และ7เด่นประจำวันอยู่ที่2และ7เป็น82 87ติดคู่ตัวเด่นทั้ง2คู่มีลุ้นหรือไม่นะคะทุกคน7ค่ะ72 77พี่น้อง ติดเลขเด่นประจำวัน ติดเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคน2กับ1รอบบ่ายและ2กับ7เด่นประจำวันเป็น2 2 2 7ติด เลขเด่นประจำวันคู่ตัวเด่นด้วยนะคะแล้วก็เลขเบิ้ลประจำวัน2772พี่น้อง2 2 1นะคะ12 17ติดคู่ตัวเด่นทั้ง12ทั้ง17พี่น้อง ติดหลายๆอย่างสี่เป็นตะลุนบ่พี่น้องว่า แต่ว่าวันที่23ก็เข้าแล้วนะคะทุกคนใจกลัวหลุดนะพี่น้อง เข้าติดต่อกันแล้วก็หลุดติดต่อกันนะคะทุกคนส่วนมากหุ้นนะคะทุกคนค่ะ FC ก็พิจารณาดูได้นะคะถ้าชอบท่านก็ตามได้ถ้าท่านไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งวันที่26สิงหาคม2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆสุขูสุขคนด้วยพี่น้องสวัสดีค่ะ